คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับแล้วก็ Altcoin เกี่ยวกับ Metaverse หรือว่าเกมที่น่าจับตามองในอาทิตย์นี้เลยนะถือว่าใกล้แล้วนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะรวมถึงนะครับผมจะพาไปดูเคสก่อนหน้านี้ที่สามารถที่จะทำเงินได้เป็น 1,000% สำหรับ Bitcoin เนาะว่ามันมีวิธียังไงนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปดูนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กันสักนิดนึงนะอย่าแซวผมนะเมื่อกี้ผมเห็นช่องพี่คิมใช่ป่ะคนบอกว่าถ้าเป็นพี่เข้มแท้ต้องบอกให้กดไลค์นะฮะใช่ครับผมก็ถ้าเป็นผมแท้ต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะกดไลค์กันแล้วเนาะโอเคเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ ตลาดคริปโตในณขณะนี้โดยรวมกันก่อนเนาะก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โอ้โหตกแรงตลาดแดงทั้งกระดานเลยแล้วก็เป็นในเรื่องของการค้นพบ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นั่นเองก็ทำให้หลายคนตื่นตระหนกตกใจนะครับเล่นเอาตลาดทุนอะไรต่างๆลงกันหมดเลยนั่นเองนะฮะซึ่งผ่านไปแค่ 2-3 วันนะฮะตอนนี้ก็ดาวปรับขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมก็เลยได้ว่าตอนนี้ตลาดคริปโตบิตคอยน์ก็เติบโตเขียวๆฟินๆนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นต่างๆก็เริ่มที่จะกลับขึ้นมาแล้วนะฮะรวมถึงน้ำมันดิบก็กลับขึ้นมาแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าแวบเดียวจริงๆนะครับผมก็ถ้าใครขายไปตอนที่ราคาตกต่ำเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่มานานผมคิดว่าเฉยๆไปแล้วนะครับเฉยๆไปแล้วนะเพราะว่าผมได้ทำโพลไปใน YouTube หลายคนก็บอกว่า buy the dip นะครับไม่ค่อยมีคนที่ขายกันสักเท่าไหร่แล้วนะถือว่าคนที่ติดตามกันมาเสมอเสมอเนี่ยก็คงที่จะแข็งแกร่งนะถ้าใครผ่านช่วงกลางปีมาได้แล้วผมคิดว่าอันนี้เฉยๆนะครับผมนะก็ขอแสดงความยินดีกับนี่นะครับผม Survivor นะสำหรับ Bear Market เมื่อตอนวันที่ 26 นะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น Bear Market แค่วันเดียวหรือว่า 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะก็ตอนช่วงที่เป็นช่วงเวลาวันที่ 26 เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่คนตื่นตระหนกตกใจเนาะหลายสำนักข่าวก็ลง Bitcoin ไปสู่ Bear Market เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่ากำลังที่จะจบแล้วหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ เข้มแข็งแล้วกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ altcoin นะครับผมที่ตอนนี้ผมเห็นมีเทรนด์ในเรื่องของตัว alt season ขึ้นมาในเทรนด์ Twitter แล้วเนาะสำหรับเข้าไปดูข้อมูลของตอนนี้นะครับผมสภาพตลาดโดยรวมของ ตัว altcoin หรือว่าเหรียญต่างๆที่ไม่ใช่ Bitcoin นั่นเองอันนี้เป็น Crypto Total Market Cap เนาะหรือว่าเหรียญ ทั้งหมด รวมในณขณะนี้โดยที่เอา Bitcoin ออกไปนั่นเองนะก็ถือว่าทำชาร์ตค่อนข้างสวยงามนะก็ถือว่า break out แล้วก็กลับมา test ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นชาร์ต week เนาะ ก็โอ้อันนี้ผมคิดว่าสวยงามมากๆนะครับผมทำชาร์ตอะไรฮะ Cup and Handle แบบจำๆเลยนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆที่เก่งกราฟก็ลองวิเคราะห์แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะแล้วก็จะเด้งขึ้นไปได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องขอเอาใจช่วยละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเว็บไซต์ Crypto RS กันบ้างนะครับเป็นเรื่องของเฮ้ย Fear and Greed Index เนี่ยเราสามารถที่จะใช้มันยังไงได้บ้างนั่นเองหลายคนก็คงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ Fear and Greed Index เพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้นะ search ใน Google นะครับแล้วก็ Fear and Greed Index แล้วก็เข้าไปที่ตรง Crypto Fear and Greed Index นะเราก็จะสามารถได้เห็นสภาพตลาดโดยรวม ในณขณะนี้ว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่มันเป็น fear นะแต่เมื่อวานซืนกลายเป็น extreme fear หรือว่าคนกลัวสุดๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าเฮ้ยเราก็ทำตามวอร์เรนบัฟเฟตจะไปให้ซื้อตอนที่คนกลัว ให้ขายตอนที่คนโลภนั่นเองนะก็ถือว่าเป็น quote หนึ่งที่ใช้ได้อยู่เสมอนะครับผมสำหรับเรื่องของตลาดทุนต่างๆ นั่นเองนะฮะก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลนอกจะสังเกตนะฮะว่าเวลาที่ เกิดเหตุการณ์ extreme fear ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอเลยนะในการที่จะเข้าซื้อ Bitcoin นั่นเองนะอันนี้ก็เพื่อนๆต้องเอาไว้พิจารณากันเองแล้วกันเนาะอย่างเช่นอันนี้นะฮะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของเดือนSeptember นะช่วงตรงนี้เลยนะFear and Greed Index อยู่แค่ 20 เองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น extreme fear แบบสุดๆเลยนะชาร์ตเนี้ยก็คือเป็นชาร์ตที่บ่งบอกว่าสมมุติถ้ามันเป็นสูงสูงเนี่ยคือ greed หรือว่าโลภนั่นเอง แต่ถ้าชาร์ตเนี้ยมันตกต่ำลงมาก็คือคนกลัวมากๆนั่นเองนะก็ Fear and Greed Index ตอนที่มันตกต่ำลงมาสุดๆเนี่ยประมาณ 20 เนาะช่วงเดือน September นะฮะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจะสังเกตว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่คนกลัวมากๆประมาณนั้นเนาะก็ถ้าใครซื้อตอนที่มัน extreme fear ก็น่าที่จะฟินๆแล้วก็ได้กำไรอยู่พอสมควรเนาะซึ่งกรณีแบบนี้นะฮะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจะสังเกตว่ามันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดเนาะสักช่วงกลางๆปีเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นโอ้โห ก็เวลาที่ตลาดบิตคอยน์หรือว่าคริปโตมัน crash ลงมาเนี่ยตลาดแดงแล้วก็คนเครียด fear กันตลอดนะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ extreme fear จะสังเกตว่ามันก็คือเราซื้อตอนไหนก็ได้ตรงนี้มันก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะได้กำไรแบบฟินๆอยู่พอสมควรประมาณ 30,000 กว่าๆอะไรแบบนี้ก็ 40-50%กำไรอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะจริงๆก็เกือบโอ้โหถ้าไป 60,000 ตอนแรกก็เกือบจะ 100%แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง indicator ที่ดีแล้วกันในการซื้อตอนที่คนเขากลัวในช่วงนี้นะครับและถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนกลับไปสักช่วง Fear and Greed Index ตอนปี 2020 นะครับ จะสังเกตว่าตอนช่วงเดือนมานะครับผมอันนั้นอยู่แค่ 14 เองนะ อันนั้นแบบตกหนักแบบสุดๆเลยนะครับ ตอนนั้น Bitcoin เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ Bitcoin อยู่สักตืดๆๆอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผม อยู่ประมาณ 5,000 เนาะ ก็เรียกได้ว่า นี่ 5,000 ตรงนี้เนาะ ก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับผม ที่โอเค ถ้าคนซื้อตอนนั้นก็เติบโตมาเป็นแบบพันพันพันเปอร์เซ็นต์นะเนาะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ ลองเอา indicator นี้เอาไปพิจารณาเอาไปศึกษากันดู เพราะว่าเวลาที่เราซื้ออะไรต่างๆ แล้วถ้าเราซื้อในตอนที่คนอื่นเขาไม่ซื้อกัน หรือว่าทำในสิ่งตรงข้ามกับตลาดส่วนใหญ่ ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่จะทำเงินได้นั่นเองเนาะแต่ก็ เวลาซื้อมันอาจจะขัดใจเราเนาะเราอาจจะต้อง ค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆ ปรับตัวนั่นเองนะครับผมมันอาจจะโอ้โหซื้อตอนที่ตลาดแดงแล้วบางทีเราก็รับไม่ค่อยได้ถูกต้องไหม ก็ลองเอาตัว อันนี้ เอาไปประกอบการตัดสินใจแล้วก็ไปศึกษาดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปได้ เราจะได้พอได้จะเห็นภาพว่า Fear and Greed Index มันเอาไว้ทำอะไร ได้นั่นเองนะอันนี้ก็ลอง ศึกษา กันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse กันบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นช่องจากคุณอเล็กเบเกอร์นะ เป็นคนหนึ่งที่ผมตามมาตั้งแต่สมัยผมทำอีคอมเมิร์ซขายของออนไลน์แล้วนะ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะในเรื่องเกี่ยวกับการทำเงินอะไรต่างๆบนโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตขายของออนไลน์dropship อะไรต่างๆ คุณอเล็กเขาก็ทำมาตลอดเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็มาอัดเน้นแน่นในคริปโตนะครับผมก็ช่องค่อนข้างดังมากเนาะก็ได้พูดถึงนะครับเกมที่น่าสนใจเนาะมีที่ผมจับตาก็คือมี Age of Tank เนาะแล้วก็มี Monkey Ball นะฮะแต่สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยจะเป็น Monkey Ball นั่นเองเพราะว่า Monkey Ball เนี่ยจะเข้าไป launch หรือว่าเข้าไปเปิดเหรียญขายอยู่ที่ตัว Star Launch นั่นเอง ซึ่ง Star Launch เนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะก็จริงๆแล้วมันก็มีหลายแบบนะที่เป็น Launchpad ที่โอเคก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ราคามัน moon ไปแล้วแต่ Star Launch ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เป็นโปรเจกต์แรกที่ขายตัว Monkey Ball ที่ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ อันนี้เป็น Star Launch เนาะก็ถือว่า Monkey Ball เนี่ย เป็นเกมที่อยู่บน Solana ที่น่าจับตามองแล้วกัน แล้วก็คนค่อนข้าง hype หรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับเกมนี้นั่นเองนะก็อยากที่จะให้จับตามองเนาะสำหรับ เกม นี้สำหรับ Monkey Ball ซึ่งนะครับผม Monkey Ball ถ้าผมเข้าไปดูนะเขาขยายเวลานะครับผมสำหรับการขายเนี่ยก็จะเริ่มขายผมเข้าใจว่าน่าจะสักวันช่วงวันที่ เดือนขออภัยเดือนหน้าวันที่ 4 ประมาณต้นเดือนนั่นเองนะก็จะเริ่มทำการขายนะครับผมแล้วก็จะเปิดขายเป็น Public อาจที่จะเป็นสัก วันที่ 5 เดือน 12 หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ถือว่าเกมนี้ น่าจับตามองนะฮะแล้วผม ก็คิดว่าโอเคถ้าเกมนี้มัน hype มากๆผมคิดว่าตัวที่เป็น Launchpad ที่จะปล่อยตัว เหรียญตัวนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสเติบโตขึ้นไปได้นั่นเองนะก็อยากที่จะให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Star Launch เองหรือว่าตัวMonkey Ball เองด้วยนั่นเอง Monkey Ball จะใช้เหรียญชื่อว่า MBS นะแต่เหรียญ MBS ยังไม่มีขายนะครับต้องเข้าไปซื้อในตัว Launchpad เท่านั้นนะก็ลองศึกษาดูแล้วกันผมเห็นมีฝรั่งทำคลิปในการสอนในเรื่องของการใช้งาน Star Launch เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเนาะคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับไม่ต้องเชื่อผมเนาะคลิปวิดีโอนี้มีเพื่อการแจ้งข้อมูลข่าวสารเท่านั้นว่าเหรียญเกมนี้กำลังที่จะเปิดออกมาก็อาจจะส่งผลดีต่อ Launchpad เจ้านี้ก็เป็นไปได้ถือว่าเป็น Launchpad ที่อยู่บน Solana นะเขาบอกว่าเป็น the first Insure IDO Launchpad for Solana นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมมาแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ Bitcoin ในเรื่องของตลาดโดยรวมในขณะนี้แล้วก็ Fear and Greed Index ที่ come back แล้วนะฮะหลายคนก็เฮ้ยตลาดสื่อสำนักข่าวลงตลาดคริปโตจบแล้วนะฮะตอนนี้เด้งขึ้นมาตลาดหุ้นน้ำมันดิบก็ขึ้นมาแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าคนที่อยู่ในตลาดนี้มานานก็เฉยๆกับเรื่องพวกนี้เนาะก็ตอนนี้น่าจะฟินๆอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็เป็นในเรื่องของ Metaverse หรือว่าตัวเกมนะครับ Monkey Ball ที่ hype มากๆในโลกโซเชียลเนาะแล้วก็อาจที่จะเป็นผลดีต่อ Star Launch ด้วยนะครับที่อาจที่จะมีคนเข้าไปซื้อเหรียญเพื่อที่จะเอาไป stake จะได้ไปซื้อตัว Monkey Ball ใช่ไหมอาจที่จะส่งผลถึงราคานะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไงระมัดระวังกันไว้แล้วกันถ้าเกมมันปล่อยออกมาแล้วยังไงก็ ทำให้อาจจะทำให้ราคาอาจจะทำให้คนเทขายตัว Star Launch ได้นะครับผมอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะรวมถึงพวกคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยแล้วก็กดสั่งซื้อกาแฟกับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ได้เลยนะก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support แล้วก็เป็นเงินเดือนให้กับทีมงาน Crypto Dog ทุกๆท่านผ่านทางช่องทางนี้เพราะว่าคลิปช่องนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ในเรื่องของเสื้อนะฮะอย่าลืมเข้าไปนะสำหรับ Bitcoin XQ นะครับมีอยู่2ลายใน Shopee นะครับก็หมดแล้วหมดเลยนะยังไงเข้าไปได้นะครับแล้วคนที่สั่งเสื้อล็อตก่อนหน้านี้มากำลังเตรียมที่จะส่งเนาะน่าจะส่งได้ประมาณต้นเดือนหน้านั่นเองตอนนี้กำลังสั่งผลิตอยู่นะครับยังไงก็รอติดตามแล้วก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบในเรื่องของตัวเสื้อนะขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนกันเสมอมานะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ